สวัสดีครับ ก็อยู่กับครูเปียกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องเครื่องดนตรีสำหรับเครื่องดนตรีที่ครูจะใช้สอนนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือประเภทของเครื่องดนตรีไทย และประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับ สำหรับเครื่องดนตรีไทยนะครับ ก็จะแบ่งออกตามลักษณะวิธีการเล่นได้ 4 ประเภทดังนี้ก็คือ ดีด สี ตี แล้วก็เป่านะครับ เครื่องดนตรีไทยที่มีวิธีการเล่นโดยการดีด ได้แก่ จะเข้ กระจับปี่ และพิณน้ำเต้าเป็นต้น เครื่องดนตรีไทยที่มีวิธีการเล่นโดยการสี ได้แก่ ซออู้ ซอด้วง ซอสามสาย เป็นต้น เครื่องดนตรีไทยที่มีวิธีการเล่นโดยการตี ยกตัวอย่างเช่น ระนาด ฆ้องวง กลอง ฉิ่ง กรับ เป็นต้น เครื่องดนตรีไทยที่มีวิธีการเล่นโดยการเป่า ยกตัวอย่างเช่น ตระกูลจำพวกขลุ่ยและตระกูลจำพวกปี่ ได้แก่ ขลุ่ยหลิบ ขลุ่ยเพียงออ ปี่นอก ปี่ใน ปี่กลาง เป็นต้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับประเภทของเครื่องดนตรีไทยทั้ง 4 ประเภทครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีสากลทั้ง 5 ประเภทกันบ้างครับ ไปชมกันเลย สำหรับหัวข้อที่2นะครับที่ครูจะสอนก็คือ ประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับ เครื่องดนตรีสากลจะแบ่งออกเป็น 5 ประเภทนะครับ ตามลักษณะและก็วิธีการเล่นนะครับ เครื่องแรกก็คือประเภทเครื่องสายนะครับ ประเภทที่ 2 ก็คือประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับ อันที่ 3 ประเภทเครื่องเป่าลมไม้ อันที่ 4 ประเภทเครื่องลิ่มนิ้วนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือประเภทเครื่องตีหรือเครื่องกระทบนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่าแต่ละเครื่องนี้มีเครื่องอะไรบ้าง ดนตรีสากลประเภทเครื่องสาย แบ่งตามลักษณะวิธีการเล่นได้2วิธี คือ 1. วิธีการเล่นด้วยการดีด ได้แก่ กีตาร์ กีตาร์เบส อะคูเลเล่ เป็นต้น 2. วิธีการเล่นด้วยการสี ได้แก่ ไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส เป็นต้น เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง ได้แก่ ทรัมเป็ต ทูบา ทรอมโบน เฟรนช์ฮอร์น ยูโฟเนียม เป็นต้น ดนตรีสากลประเภทเครื่องเป่าลมไม้ ได้แก่ ฟลูต คลาริเนต แซกโซโฟน เป็นต้น เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลิ่มนิ้ว ได้แก่ เปียโน คีย์บอร์ด เมโลเดียน ฮาร์ปซิคอร์ด เป็นต้น เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องกระทบหรือเครื่องตี แบ่งออกเป็น2อย่าง คือ เครื่องตีที่มีระดับเสียง กับเครื่องตีที่ไม่มีระดับเสียง เครื่องตีที่มีระดับเสียงได้แก่ ไวบราโฟน ไซโลโฟน เป็นต้น ส่วนเครื่องตีที่ไม่มีระดับเสียง ได้แก่ กลองสแนร์ กลองทิมพานี เป็นต้น ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประเภทของเครื่องดนตรีไทยและประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครูก็จะสอนเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย